ไปต่อกันที่คลิปภาพนะคะที่เป็นนาทีชาวบ้านช่วยแม่วัวตกคลองส่งน้ำนะคะหลังจากที่มีการไล่ชนกันจนพลัดตกลงไปในคลองส่งน้ำค่ะ นี่นะคะก็เป็นคลิปวิดีโอค่ะในขณะที่ชาวบ้าน4คนนะคะกำลังช่วยกันใช้เชือกคล้องที่คอของแม่วัวก่อนที่จะช่วยกันดึงแม่วัวอายุประมาณ7ปีซึ่งพลัดตกลงไปในคลองส่งน้ำชลประทานบริเวณริมถนนสายพิมายดงใหญ่บ้านดงใหญ่ตำบลดงใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งจากภาพนะคะก็จะเห็นว่าแม่วัวเนี่ยเหมือนจะหมดแรงนอนแช่อยู่ภายในคลองส่งน้ำซึ่งมีระดับน้ำลึกประมาณ3เมตรเป็นคลองส่งน้ำปูนลาดปูนซีเมนต์นะคะมีความลาดชันมากๆก็ทำให้แม่วัวไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองขึ้นมาได้ซึ่งทางเจ้าของแม่วัวบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแม่วัวตัวนี้วิ่งไล่ชนกันก็พลัดตกลงไปในคลองส่งน้ำไม่สามารถจะขึ้นมาได้เจ้าของแม่วัวค่ะก็เลยได้ไปตามชาวบ้านนะคะให้มาช่วยกันดึงแม่วัวขึ้นจากคลองส่งน้ำโดยชาวบ้านก็ออกมาช่วยกันค่ะออกแรงดึงแม่วัวขึ้นมาจากคลองส่งน้ำใช้เวลาไม่นานก็สามารถช่วยเหลือขึ้นมาได้สำเร็จนะคะโชคดีที่ไม่ตายนะคะแล้วก็ปลอดภัยดีนะคะสามารถช่วยเหลือขึ้นมาได้ในระยะเวลาที่ไม่นานนักค่ะ